สำหรับกลุ่มบุคลากรที่เป็น สามสิบแปด ควงเล็บหนึ่ง แล้วก็ สามสิบแปด ควงเล็บสอง นะคะ ซึ่งถ้าเราเราเราจะเห็นว่า สามสิบแปด ควงเล็บหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มศึกษานิเทศนะคะ ถ้าถ้าเป็นกลุ่ม สามสิบแปด ควงเล็บสอง ก็จะเป็นน้องๆ
ที่
ที่เป็นผู้บริหารอยู่ในเขตพื้นที่หรือเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตเรียนว่ามันจะมีอยู่สองกรณีนะคะ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเราเรียกว่าเป็นข้อบังคับครุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพปี ห้าหก แล้วเราก็มาปรับ ปรับปรุงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นฉบับที่หกนะคะ แล้วก็มีระเบียบสำนักงานเลขาธิการครุสภาออกมาว่าด้วยหลักสูตรพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ ขออนุญาตกราบเรียนท่านท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะคะ แล้วก็ผู้บริหารการศึกษารวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาหรือน้องๆทุกคนด้วยความเคารพว่า เราจะแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ เดี๋ยวท่านรองสุดาซึ่งดูแลสำนักมาตรซึ่งซึ่งดูแลเรื่องใบอนุญาตนะคะ แล้วก็มีท่านรองพลพีดูดูสำนักมาตรฐานเนี่ยท่านอาจจะช่วยเพิ่มเติมได้นะคะ ในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ในฐานะที่มาเป็นผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการครุสภาด้วยนะคะ กรณีสำหรับผู้ที่ที่เป็น สามสิบแปด ควงเล็บสองนะคะ กรณีที่ มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอยู่แล้วนะคะ อันนี้กลุ่มนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นในในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ ถ้ามีใบครูอยู่แล้วนะคะ แล้วใบอนุญาตเนี่ยของท่านถ้าเป็นแบบเดิมก็จะเทียบชั้นได้กับเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั้นต้นนะคะ ที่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 ยังไม่หมดอายุนะคะ หรือถ้าถ้าเป็นเป็นเป็นกลุ่มบุคคลที่ที่ที่เข้ามาตามกติกาใหม่ ก็จะต้องมีใบอนุญาตอยู่ในระดับที่เป็น Basic Teaching License นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนครุสภาไม่เคยได้เปิดโอกาสให้กับกลุ่มนี้ได้เข้ามามีโอกาส รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาหรือผู้บริหารการศึกษาเลยนะคะ แต่ว่าข้อบังคับฉบับนี้เราเปิดช่องทางให้กับ สามสิบแปด ควงเล็บสอง สำหรับในกลุ่มที่มีใบ Basic License อยู่นะคะ แล้วก็มีมาตรฐานความรู้ตามข้อบังคับของครุสภาว่าด้วย มาตรฐานวิชาชีพ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ก็หมายความว่ามีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่ามีใบครู Basic License แล้วก็มีคุณวุฒิไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีทางการบริหารการศึกษาหรือเทียบเท่าหรือมีคุณวุฒิอื่นที่ครุสภารับรอง ขออนุญาตว่าในอดีตเนี่ยเรามีหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยผลิตก็คือปตรีบริหารการศึกษา แต่ในปัจจุบันไม่มีแล้ว เท่าที่เราสำรวจนะคะสำรวจ สำรวจไปเนี่ยพบว่าพี่น้อง สามสิบแปด ควงเล็บสองเนี่ยตอนนี้ก็คือไปเรียนปโทบริหารการศึกษาแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะเข้าช่องทางของการรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารได้ เนื่องจากในอดีตเนี่ยประสบการณ์เนี่ยเราให้เฉพาะประสบการณ์ในสถานศึกษาเท่านั้น แต่ในปัจจุบันนี้กติกาข้อบังคับปี หกเจ็ด ฉบับที่ หก นี้ เรานับ ประสบการณ์บนเขตพื้นที่ให้ด้วย ในฐานะที่เป็นเป็นผู้บริหารอาจจะเดี๋ยวท่านรองสุดาช่วยเติมนะคะ <laughs> อาจจะเป็นผอ.กลุ่ม หรืออาจจะทำงานเป็นหัวหน้างานอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่เนี่ยถ้ามีประสบการณ์ สอง ปีแบบนี้ แล้วก็สำเร็จการศึกษาปโทบริหารการศึกษามีใบครูอยู่ ท่านผอ.เขตพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะส่งเรื่องราว ส่งรายชื่อของกลุ่มคน สามสิบแปด ควงเล็บสองนี้มาที่สำนักงานเลขาธิการครุสภาได้เลย แล้วก็สามารถที่จะให้เขาเข้าอบรมหลักสูตร หกสิบ ชั่วโมงของครุสภา แล้วก็อบรมเสร็จก็รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องราวที่ที่อยากจะให้พี่น้อง สามสิบแปด คลองเล็บสองได้เตรียมตัวเอง เพื่อที่จะเข้าสู่ลู่นี้ได้ ท่านรองเติมนิดนึงดีไหมคะ ในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะท่านเลขาคะที่จริงอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าของน้องๆไม่ว่าจะเป็นผอ.กลุ่มบริหารทั่วไปผอ.กลุ่มบุคคลผอ.กลุ่มแผนหรือผอ.กลุ่มที่อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษานะคะซึ่งเราเห็นว่าในเรื่องของน้องๆเนี่ยจะเรียนป.โทบริหารส่วนใหญ่ก็เรียนกันแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีโอกาสที่ถ้าอยากไปเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาเนื่องจากเราขาดคุณสมบัติตรงนี้ก็อยากให้น้องๆลองดูว่าใครสนใจใครอยากเป็นผู้บริหารโรงเรียนและก็มีคุณสมบัติที่เข้าตรงนี้สามารถที่จะมาขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารได้นะคะก็เดี๋ยวรายละเอียดนะคะถ้าเห็นว่ายังมีอะไรสงสัยตรงไหนเนี่ยก็แชทมาถามได้นะคะ
OBEC Channel.